สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 5 ลีกครับ คู่แรกครับ สตุ๊ตการ์ตพบกับดาร์มสตัดท์สตุ๊ตการ์ตเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มออกมาได้ดีมาก หลังชนะ 3 เกมซ้อนจาก 3 เกมหลังทุกรายการทั้งเกมนี้ยังได้ลงบู๊ให้รังเหย้าตัวเอง ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้พวกเขาไม่น้อยฉะนั้น เกมนี้สตุ๊ตการ์ตฟาดชัย คู่ที่ 2 เลชเช่พบกับเจนัวเจนัวฟอร์มแผ่วไปค่อนข้างเยอะพอสมควรหลัง 4 เกมหลังในลีกเก็บชัยไปได้เพียงเกมเดียว ขณะที่เลเช่ 2 เกมเหย้าในลีกสามารถเก็บชัยมาได้ทั้ง 2 นัดแถมเกมนี้ยังได้ลงบู๊ในรังเชื่อเลเช่เฮลัน คู่ที่ 3 อลาเบสพบกับแอธเลติก บิลเบา เจ้าถิ่นอลาเบสฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากแย่มากในช่วงนี้ทั้งเกมนี้ยังต้องเปิดบ้านรอต้อนรับแอธเลติก บิลเบาที่ทำผลงาน 5 นัดในเกมลีกได้ดีสุดๆ ฉะนั้นเกมนี้เชื่อแอธเลติก บิลเบาเอาอยู่ คู่ที่ 4 โมนาโกพบกับนีซโมนาโกมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นหลังชนะ 3 เสมอ 2 จาก 5 เกมหลังในลีกทั้งเกมนี้ยังได้ลงบู๊กันในรังยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้พวกเขามากขึ้น ฉะนั้นเกมนี้อยู่ต่อโมนาโกยิงโชว์ คู่ที่ 5 ฟามาลิเคาพบกับอารัวก้าอารัวก้ายังไม่สามารถชนะใครได้จาก 4 เกมหลังในลีกทั้งเกมนี้ยังต้องเป็นฝ่ายบุกไปเยือน คาดว่าพวกเขายังไม่สามารถที่จะบุกไปคว้าชัยจากฟามาลิเคาที่มีฟอร์มเกมเหย้าที่ดูดีไม่น้อยฟันธงฟามาลิเคาเอาอยู่ 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ